แฟนฉันนะถ่ายทำที่ตลาดเขาบอกที่นี้จุดขายเยอะมาก
ตอนนี้เป็นชุมชนจีนแคะที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย คนจีนแคะเกือบทั้งประเทศไทยที่ไปอยู่ทั่วประเทศเนี่ยจะมาจากห้วยกระบอก มันจะเป็นแคะล้วนๆเลย จะไม่มีจีนอื่นเข้ามาปน
แคะนี่คือเป็นภาษาจีนหรือว่าจริงๆคือแปลว่าตัวเล็กหรืออะไรเงี้ย
มันเพี้ยนจากคำว่าขากาขากาเป็นฮากากลายเป็นแคะมันเพี้ยนมา
อ่า
เพี้ยนไปเป็นแคะ
เรื่อยๆ ครับ
เอกลักษณ์ของจีนแคะคืออะไร
ถ้าไปที่ไหนที่มีชุมชนจีนแคะรวมกันได้เนี่ยเขาจะมีศาลเจ้าพ่อสามภูเขา
ภาษาจีนแค่เรียกซ้ำซันเกวียดหวง
ตอนนี้ก็มี ‘หวองฟ้ามู่ปั้น ส่วนใหญ่แล้วขนมพวกนี้จะทำเฉพาะช่วงเทศกาลแต่ตอนนี้ก็มาพยายามรื้อฟื้นเอากลับขึ้นมาหาคนรู้คนเป็นมาแนะนำมาสอนกันขึ้นมา
ที่นี่ก็จะเป็นพี่วิโรจน์
ใช่ครับ คนเดียวที่จุดประกายให้คนรู้จักก็บอก พอตัวนี้ดังขึ้นมาปุ๊บ ทำเต็มเลย เนื้อฟักทองกับเนื้อมันนะครับที่เอาไปนึ่งเสร็จแล้วก็เอามาบดให้ละเอียด การนวดนี่คือเอาน้ำเชื่อมตั้งน้ำเดือดแล้วมานวดครับไส้ถั่วตัวนี้ผมจะประยุกต์คือทุกอย่างปั่นหมดเลยก่อนจะปั่นเนี่ยผมใช้เนื้อมะพร้าวน้ำหอมแล้วก็น้ำมะพร้าวน้ำหอมปั่นรวมกันประยุกต์ขึ้นมาให้เนื้อมันเย็นขึ้น สมัยก่อนเนี่ยเขาจะใช้มันเทศเอามาทำขนมตัวนี้ตีคล้ายลังกระดาษ รุ่นผมเนี่ยประยุกต์ขึ้นมาเอาให้มันดูเด่น
อันนี้ชื่อว่าอะไรนะ
ขนมกดจุฬาลัมพาหรือขนมเง่ปั้น
ทำอันนี้เป็นได้ยังไงอะ
ศึกษาเองแล้วมาประยุกต์แล้วมาพัฒนาได้แม่พิมพ์มาปุ๊บผมก็หัดลองทำเรื่อยๆผมจะทำแล้วผมจะแจกให้คนเฒ่าคนแก่กินผมก็ถาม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 แล้วก็มาทำผิดแล้วก็แก้แก้แล้วก็ทำใหม่ทำใหม่แล้วแก้ใช้เวลาก็เป็นปีอ่ะ มันเป็นขนมมงคลว่าช่วงหลังตรุษจีนคนอ่ะรุ่นใหม่เขาไม่ค่อยรู้จักไง นี่ครับ ได้แล้ว
แล้วมองอนาคตที่นี่ไว้ยังไงบ้างอะครับ
เราก็พยายามรื้อฟื้นวัฒนธรรม ที่มีอยู่จดบันทึกเพื่อไม่ให้สูญหาย
สืบทอดให้ลูกๆหลานๆมาดูอนุรักษ์ส่งเสริมให้การเรียนรู้เกี่ยวกับวัฒนธรรมของจีนแคระ
ไหนลองชวน คนมาเที่ยวเป็นภาษาจีนแคะได้ไหมคะ
เฉเฉร้อยร้อยเลี้ยวอ่ะห้วยกระบอกกา
อันนี้แปลว่าอะไร
ทุกคนมาเที่ยว ห้วยกระบอก
อ๋อโอเค